สวัสดีนะครับ <laughs> เอาละครับรถเทรลเลอร์ขนรถพญาเหลาเสียโบด มาถึงปตท.ครับ นี่ อยู่ปตท.แถวแถว ชุมแพหรืออย่างที่อย่างหนึ่งครับ ภูเวียง แถวนี้แหละ เพราะว่าเลยลงน้ำตาลภูเวียงมาเมื่อกี้ครับ เลียนมาจังไหนจังว่าอู้บ่ไหวแล้วว่าซั่น สงสัยสิได้เงือกหัวครับ หนักแห้งรถว่ารถพญาเหลานี่โอ้ รถเทรลเลอร์บ่ขังอีหลีขนรถพญาเหลาบ่ฮอดบ้านนี่ครับนี่ ก็วิ่งมาประมาณ100 กว่าโลแล้วครับ ประมาณ100 กว่าโลแล้ว ให้เบิ่งก่อน
เออจะได้ผมแล้วต้องห่วงสิฮ้อนบ่อย่างมันมาตั้งไกล
ฮะ ยังว่าอย่างคือบ่ฮ้อนวะ
ยังว่าเนาะ
อู้ เอ้าบ่เงือกหัวบ่ เล่นมาตั้งไกลครับยางบ่ฮ้อนเลย <laughs> พอมันอุ่นครับฝนมันตกมันก็ใครนี่ มันบ่แม่นแล่นตากแดดแล่นได้อยู่ครับ ไอ้จุกนี่ไม่ได้ตกที่เขาแท้ว่ะ เอาแล้วครับเสียบดได้เงือกหัวกลางปั๊มเลย เสียบดว่ามันบ่แห้งครับ ต้องจูนใหม่ ได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ ไม่ได้นอน ลูกพี่บอกเหยียบบ่ออกเลยบ่ ผมแซม36บ่ได้ว่าซั่น คันนี้เป็น 6HL ครับ 6HL 6HL ว่ามันแซง36บ่ได้ว่าซั่น ก็สิจวดปานนั้นบ่จะนาย บอกขอแค่บอกครับเสียเบียร์บอกเดี๋ยวจัดให้เอาแบบจวดๆไปเลย
เอาแบบไหน
อะ
เอาแบบ
เอาแบบว่าพี่11ได้กั้งโกไม่เยอะได้ไหม <laughs> เอาแบบพวกพี่11ได้กั้งโกบเลยนะ หิวเพื่อนเดี๋ยวที่เขาไป เอาที่ไปกินของนอกปะเนี่ย <coughs> แต่ท่านที่ไม่ต้องเข้าไป แกบอกว่าเดี๋ยวจะไปจอดกินของข้างนอก แกไปซื้อแต่แนวอันนี้ซื้อ เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวข้างนอกครับ หิวเขาไม่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง เอาแบบว่าพวก36 P11 นี่ให้มันได้กั้งโกบเอาเลยเหรอ
เออชิดใจได้เนาะ
<laughs> บ่แม่นได้ซอยลูกพี่เหยียบเบรกอยู่บ่มานำรถอ่ะ
โอ้ยนี่ซอยเจ้าที่กันที่แนวมา
<laughs>
คนเยอะไปต้องปวดไหม
เออ
ของแท้เนาะ
ปวดเดียวจะเศร้าปวดเลยดิ
ย่านนะเนาะเหยียบเบรกได้ลูกพี่เนาะมันคืออย่าขวางขับเองได้เจ้าพี่มันเพิ่นเว้ยเว้ยเว้ยเจ้าเบรก
<laughs> เดี๋ยวก็ออกไส้ออกหัวมันวะ
ปาดได้เดี๋ยวนะ
เอามาน้ำปั๊มไปแล้ว เอาไปงึด ออกวะ
ข้าบ้าวะ
ก็อยู่ทำนี่ เขาแค่บอก ช่างเบียร์ดีเซลถ้าไปหอดสร้างเราดีเซลครับคนนี้อีก <laughs> ไปเราจูนเนี่ยเอาแบบบินได้เลยน่ะไม่ใช่เราจูนน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกวน เอาไปดู มีหลายกว่าเก่าหน่อยนึง <laughs> เฮ้ยปั๊มเขาสิจับเขาดิ ปั๊มเขาสิจับเขาดิ
ไม่รู้ละ
ฮะ
กูจะปลาเราอ่ะ
โอ้ยจักปลาเราบ่ปั๊มเขาสิจับเขาดิเขาเฮ็ดเสียงแห้งนี่ไหม
ดังเยอะแล้ว
อันนี้จักรอบนี่รอบนึง
รอบนึง
รอบครึ่ง <laughs> เอาเลย เออควรกว่าเก่าแล้ว ควรมันควรกว่าเก่าแล้ว ได้อยู่ โอ้ฝนสิมาแล้วพี่น้อง เก็บของเก็บของฝนสิมาแล้ว
เดี๋ยวมา
ฮะ
โอ้
โอ้
แม่งงวยังหนักเลย
เออ ล็อกให้แกเนี่ยไปสิแล่นไปเหยียบเบรกไปสิเงือบไปทางไหนดิ
มาทานเนาะ
มาทาน
ของแท้ไอ้ที่ไหนของแท้
เฮ้ยอันนี้แก้ไว้ใส่นี่
เดี๋ยว
โอ้ ประตูฝั่งนี้เปิดซ้าย เปิดทางนอกบ่ได้ ต้องเปิดทางใน เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้น เดี๋ยวให้แกมาเก็บเอา แน่นเปี้ย แน่นเปี้ย รถมันยางยาวเลยเทเลยจักหน่อยครับ เราเลยต้องเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าก็ล็อกโซ่ล็อกอะไรให้ดีให้แน่นหนาอยู่ เงือกลางปั๊มเลย เฮาจูนมันนำปั๊มเลยว่าซั่น เฮ้ย จูนแป๊บเดียวมึงนี่ดำเลยวะ เออ ขี่มาบักอย่างไกลบ่ดำวะ ขี่มาบักอย่างไกลบ่ดำ มาจูน <laughs> ดำเลย <laughs> บาดนี้พวก 36 นี่ได้กั้งโกบเลยเฮา
อะไรไปนะ อะไรไป ไป เจ้าต้องเบาก่อน นั้นมันกินนักมันไกล เออ กินนักมันไกล ไป
ฮ้อ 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 แย่ ฮ้อ แย่
เอา โอ้
จอดอยู่ข้างทางเขา
เออ เอามาทางทางกันได้
เอา ผู้หนึ่งยังไปเอาทั้งพี่ ผู้หนึ่งยังถือพี่บัดนี้ จอดได้ หิวข้าวได้นี่ ว่าลาพาร้านไก่ย่างมา เอ๊ะ แกคือบ่จอดวะ หิวข้าวเนาะ ฮะ บ่ให้รถหนักแล้วไปก่อนไหมฮะ ลองเบิ่งมั้ง มาไว้ก่อนวะ เดี๋ยวก่อนวะ <laughs> ไปเลยเฮา แม่มันจอดจูนนำปั๊มเลยเฮา ไปไหน ของแท้ โอ้ย หลุด GPS อีก <coughs> พูดมืดมากแล้วพี่น้อง ฝนสิตกแล้ว ไปต่อครับ <laughs> น็อต โอ้โห โอ้ คือส่งแฮงกันเนาะเจ้านาย <laughs> ไป โอเคครับ รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ